สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ เราก็กลับมากับ challenge กันอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือประเด็นสำหรับคลิปนี้เนี่ยคือเมื่อตอนก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยแบมกลับบ้านมาแล้วเนาะก็คือตอนที่แบมอยู่วิไลกำลังจะกลับบ้านเนี่ยอยู่ดีเว้ยแบมไปเลื่อนเจอใน TikTok เว้ยคลิปนึงซึ่งมันเป็นวิธีการลดน้ำหนักด้วยน้ำมันมะพร้าวเว้ยทุกคนก็กินตอนเช้าเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยลดน้ำหนักได้ซึ่งมันช่วยลดน้ำหนักได้ซึ่งเฮ้ยเราก็สาย healthy อ่ะเฮ้ยมันช่วยได้จริงเหรอวะคือแบมอยากจะลองทำแต่เรามี YouTube อะเราก็ลองทำให้ทุกคนดูไปด้วยเลยนะคะแบบมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูเนาะว่ามันช่วยลดได้จริงหรือเปล่านะคะก็คือแบมจะลองทำสูตรนี้นะคะเดี๋ยวแบมขึ้นคลิปให้ดูก่อนนะว่ามันเป็นคลิปอะไรนะคะ ก็คือแบมอึ้งมากๆเลยทุกคนแบมไม่คิดว่าแบบเฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอสำหรับการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความเผือกของเราเว้ยคือแบมเคยเห็นที่มีพี่คนนึงนะคะทำก็คือเป็นพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขากินน้ำมันมะพร้าวแล้วน้ำหนักเขาลดแบมก็ ไม่จริงหรอกมั้งแบมก็เลยทิ้งวิธีนี้ไปนะคะแล้วแบมเห็นอันเนี้ยแบมก็อึ้งแล้วแบมก็ลองไปเปิดดูใน YouTube ไปด้วยความสนใจเขาบอกว่ากินน้ำมันมะพร้าวแล้วน้ำหนักลดจริงบางคนก็คือกินเดือนนึงน้ำหนักลด10 โลคือแบบ What is it คือแบบฉันลดมาตั้งนมตั้งนานกว่าจะได้แบบ2 โล 3 โลกว่าจะได้3 โลเนี่ยคือแบบ2 เดือน 3 เดือนซึ่งแบบคุณลดเดือนเดียว10 กิโลบ้าป้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบมก็เฮ้ยแล้วแบมก็เลื่อนดูเรื่อยๆนะคะว่ามันมีจริงหรือเปล่าซึ่งบางคนเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวมันกินยากมากเว้ยแบมก็มันจะยากสักแค่ไหนกันเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีหลายสูตรหลายวิธีที่ช่วยลดน้ำหนักซึ่งในคลิปเนี่ยเขาอ้างอิงว่าเป็นหมอบอกมาด้วยใช่ไหมซึ่งหมอบอกเนี่ยมันจะต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆแล้วแบมก็ไปเปิดดูศึกษาข้อมูลของเขานะคะเขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีไขมันอิ่มตัวนะคะซึ่งเป็นไขมันที่โมเลกุลเล็กนะคะไม่สะสมในชั้นใต้ผิวหนังหรือว่าในร่างกายของเราทำให้เราเนี่ยอ้วนเพจด้วยนะเพราะทุกคนเนี่ยคิดว่ากินน้ำมันเนี่ยมันอาจจะทำให้อ้วนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งตัวนี้นะคะมันไม่ทำให้อ้วนและดีต่อตับด้วยนะแล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันของร่างกายด้วยนะคะโอ้โหแบบมันโอเคทุกคนมันมีสรรพคุณในการลดน้ำหนักทุกอย่างแล้วก็เฮ้ยไม่ได้แล้วแหละฉันต้องลองนะคะแล้วทีเนี้ยนะคะแบมจะมาลองทำ7 วันนะคะ7 วันเพื่อดูว่ามันจะเห็นผลหรือเปล่าหรือมันจะทำให้น้ำหนักของเราลดหรือเปล่า ทุกคนเอาจริงป้าคือแบบ แบมอยากลองจริงๆอะแบมอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันมีวิธีที่มันง่ายขนาดนี้ลดน้ำหนักอะเราก็ไม่ต้องออกกำลังกายปะแต่ว่าแบมจะออกกำลังกายด้วยนะคะ ตอนเย็นเนาะก็คือทุกวันนี้เนี่ยแบมทำการลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็คือทีเนี่ยก็ทำ IF นะคะ แต่ IF ก็ไม่ค่อยสำเร็จหรอกก็คือช่วงที่ทำ IF หนักๆเนี่ยก็คือแบบน้ำหนักลดลงมา 3 กิโลนะคะ โดยที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะ แต่นี้เนี่ยแบมยังจะไม่พูดนะคะ เอาไว้ก่อนเนาะทีนี้เนี่ยแบมก็จะมาลองกินตอนเช้านะคะ ซึ่งในคลิปเขาบอกว่าให้กินตอนเช้านะคะ แบมจะกินผสมแบมจะกินเพียวๆนะคะ ตอนเช้าเนาะแล้วตอนกลางคืนเนี่ยแบมจะกินเป็นมะนาวกับน้ำอุ่นนะคะ ช่วยเร่งระบบขับถ่ายนะคะ ให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแบมเนี่ยจะกินแล้วน้ำหนักลดหรือเปล่านะ ซึ่งแบมจะเริ่มวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ มาเริ่ม challenge กับแบมเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่แบมเนี่ยได้ลองกินเขาเรียกอะไรนะ น้ำมันมะพร้าวเนาะซึ่งแบมรู้สึกว่ามันไม่ได้เอียนแบบที่ทุกคนเขาพูดกันนะทุกคนเนี่ยตอนนี้มันเหมือนมันจุ่มที่คอนั่นแหละแล้วแบมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันกินง่ายจังวะหรือเป็นเพราะว่าแบมชินกับการที่แบบอยู่กับน้ำมันมะพร้าวเพราะว่าแบมเนี่ยใช้น้ำมันมะพร้าวทาผิวเว้ยแบบ แบมรู้สึกว่ามันดีแล้วตอนนี้ก็คือแบมใช้น้ำมันมะพร้าวทาผมด้วยแบมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันปกติอะมันไม่ได้ดูแย่เท่าไหร่อย่างนี้นะคะแบมหวังว่าแบมน่าจะทำได้อีกยาวๆเลยนะตอนนี้แบตกล้องจะหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูวันต่อไปกันเลยนะคะเดี๋ยวก็มาดูผลลัพธ์กันด้วยว่าจะเป็นยังไงก็คือตอนเช้าเนี่ยแบมจะกินทุกอย่างปกติเลยนะคะแต่ว่าแบมจะพยายามหลีกเลี่ยงของที่มันเป็นมันๆนะทุกคนของที่แบบมีความมันสะสมอย่างเช่นของทอดของที่มันเป็นแป้งที่มันมีผงชูรสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นขนมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบมเคยลดน้ำหนักนะคะก็คือแบมก็ทำได้พอสมควรแต่ก็จะพยายามไม่กินไอ้ของพวกนั้นที่มันเป็นแบบ ผสมมันเยอะๆผสมแป้งเยอะๆที่แบบ ที่คนกินที่คนลดน้ำหนักไม่ควรกินน่ะโอเคนะคะก็แบมจะกินทุกอย่างปกติเนาะแต่ก็แค่เลี่ยงไอ้ของพวกนั้นนะคะ ไปดูวันต่อไปกันเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ หลังจากที่เราทำการทดลองไปแล้วเรียบร้อย 7 วันนะคะ เราก็เห็นผลลัพธ์ของเราแล้วนะทุกคน ซึ่งแบมต้องบอกนะคะว่าผลลัพธ์นี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะ แล้วแบมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าแบมทำอย่างไรบ้างนะคะ ว่าแบบแบมควบคุมน้ำหนักยังไง หรือว่าใช้ตัวนี้ควบคุมไปด้วยหรือยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวแบมจะเริ่มพูดก่อนตอนแรกนะ ก็คือตอนที่แบมคิดว่าแบมจะทำเนี่ย เพราะว่าแบมเห็นรีวิวเยอะใช่ไหมมันก็แบบเฮ้ยอยากลองทำดูบ้างนะคะ แล้วซึ่งวันแรกที่แบมกินเนี่ยก็คือคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันกินยากมากๆเลยที่แบมเห็นแบบที่เขาพูดกันก็คือบอกว่าเฮ้ยมันกินยากมากๆนะคะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแล้วพอแบมกินแบมรู้สึกว่ามันปกติมันหอมอะมันหอมน้ำมันมะพร้าวมันหอมมะพร้าวขึ้นจมูกอะทุกคนแบบ มันรู้สึกสดชื่นแต่มันก็ไม่ได้แบบกินอร่อยขนาดนั้นเหมือนแบบเรากินน้ำมันอะแต่มันก็ เหมือนกับมันไหลลงคอทุกคนกินปุ๊บมันก็ไหลลงคอดึกไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มีกลิ่นนะตอนแบบกินเข้าไปแล้วมันก็จะมีลมตีออกมาซึ่งมันเป็นกลิ่นน้ำมันมะพร้าวเว้ยเป็นกลิ่นมะพร้าวแล้วแบมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องกินน้ำตามเว้ยแบมก็กินน้ำตามแล้วแบมก็ไปเจออีกคนนึงที่เขาบอกว่ากินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถ้า1ช้อนชาเนี่ยเท่ากับน้ำหนัก25กิโลนะคะเราก็คูณไปเนาะซึ่งแบมน้ำหนักอยู่ประมาณ54เนาะแบมก็จะกินประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะคะก็คือบางทีเนี่ยแบมมีวันหนึ่งที่แบมกิน2ช้อนนะคะก็คือเป็นวันที่4เนาะที่แบมกิน2ช้อนคือแบมไม่ได้กินต่อเนื่องอะทุกคนแบมกินแบบ3วันแล้วก็หยุด1วันก็คือแบมลืมแล้วแบมก็มากินต่ออะไรเงี้ยแล้วแบมก็นับวันนั้นวันที่4นะคะซึ่งมันเลยมาแล้วว่าวันนี้ก็เป็นวันที่9แล้วนะคะที่แบมทดลองน่าจะเป็นวันที่10แล้วแต่วันนี้แบมไม่ได้กินเนาะแบมก็จะถือว่าแบมทดลองแค่7วันนะอันนั้นก็ทิ้งๆไปนะคะซึ่งผลจากการทดลองนะคะเดี๋ยวแบมมาให้ดูผลกันก่อนเนาะแล้วก็แบมจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าแบมทำยังไงแล้วก็ควบคุมอันไหนบ้างเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยแบมน้ำหนัก 56.4 นะคะก็คือก่อนที่หลังจากที่มันเป็นประจำเดือนนะคะแล้วก็ กินตอนนั้นกินหนักมากหลังจากที่เป็นประจำเดือนแล้วก็หยุดนะคะแล้วเป็นประจำเดือนแบมก็เริ่มกินน้ำมันมะพร้าวนะคะก็คือ7วันอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็หลังจากที่แบมทำการกินน้ำมันมะพร้าวมาถึง 7-9 วันนะคะน้ำหนักแบมลงมาเหลือ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นกันแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงมันโอเคอยู่นะไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะซึ่งแบมรู้สึกว่ามันควบคู่กินได้ถ้าไม่กินเลยก็คือจะไม่ดีเท่าไหร่ก็คือให้กินข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวกลางวันอะไรเงี้ยคือปกติให้กินอาหารครบ5หมู่ด้วยนะแล้วก็เร่งพวกแบบพวกกินพวกกากใยเพิ่มด้วยอย่างเช่นแบบพวกมะละกอหรือว่าแบบอาหารหรือว่าผลไม้ที่มันมีกากใยสูงนะคะเพื่อเร่งกระบวนการขับถ่ายนะหรือสำหรับคนที่แบบถ่ายยากเหมือนแบมก็กินดีท็อกช่วยนะคะเพราะว่าไม่ไปดีท็อกของเสียทุกคนน้ำมันมะพร้าวมันมีโมเลกุลนะคะซึ่ง มันสามารถนะคะสามารถเก็บสะสมในร่างกายของเราได้เหมือนกันแต่มันน้อยน้อยกว่าน้ำมันที่ผ่านการแปรรูปหรือว่าผ่านการทำอะไรหลายๆอย่างมาแล้วนะคะซึ่งมันรู้สึกว่าแบบมันก็โอเคอยู่นะสำหรับการที่แบบ น้ำหนักลงได้ขนาดนี้นะคะแต่ถามว่ามันแบบลงวืบจนแบบดูผอมไปเลยไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนแต่มันก็รู้สึกว่าโอเคในผลลัพธ์อยู่นะสำหรับเทคนิคในการกินนะคะก็คือแบมจะกินตอนเช้าเนาะก่อนอาหารนะคะบางทีแบมก็กินก่อนอาหารสัก10นาทีบางทีก็กินก่อนอาหาร1ชั่วโมงบางทีก็กินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ดีที่สุดก็คือครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะกินก่อนอาหารเนาะก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็กินเลยนะคะแล้วก็กินน้ำตาม1แก้วนะทุกคนย้ำว่า1แก้วนะคะก็คือสูตรของแบมเนี่ยแบมจะน้ำตอนตื่นนอนเนี่ย1แก้วนะคะแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วแบมก็จะตักน้ำมาเตรียมไว้แล้วก็กินน้ำมันมะพร้าวไปปึ๊ก1ช้อนชาคือสำหรับคนที่แบบถ่ายยากๆเงี้ยก็คือตื่นมาแล้วกินเลยก็ได้มันจะทำให้แบบ ช่วยให้ถ่ายง่ายด้วยนะคือแบมเคยนะคะเคยกินวันนั้นเนี่ยคือไม่ได้กินดีท็อกนะแล้วแบมก็กินอันนี้ไปตอนเช้านะคะตอนตื่นมาแล้วกินแล้วกินน้ำไปแล้วก็มันก็ถ่ายง่ายแบบถ่ายปกติเลยคือมันดีคือแบมไม่รู้เว้ยทุกคนว่าแบบคนอื่นอ่ะเขากินยังไงแต่บางทีเขาก็กินคู่กับกาแฟดำหรืออะไรแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการงดสิ่งที่ไอที่มันทำให้มีการสะสมไขมันนะอย่างเช่นแบบแป้งแบบไม่จำเป็นอย่างพวกขนมปังหรืออะไรเนี่ยช่วงนี้ในระยะเวลา7วันถ้าเราจะลดนะก็คือให้งดไปก่อนนะคะแต่สำหรับแบมเนี่ยแบมรู้สึกว่าแบมกินแล้วมันทำให้แบมไม่ค่อยอยากอาหารก็คือหิวกินก็กินได้แต่ว่ามันไม่ได้โหยไม่ได้มีความแบบอยากจะกินตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือแบมรู้สึกว่าอันเนี้ยดีนะคะเพราะว่ามันก็ประหยัดเงินแล้วด้วยก็คือเราไม่ได้อยากกินอะไรมากขนาดนั้นนะคะก็คือวันไหนที่แบมจะกินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็คือแบมจะพยายามงดพวกที่มีน้ำตาลเยอะๆมีแป้งเยอะๆหรือพวกที่แบบทำให้ดูที่เขาบอกว่ากินแล้วมันทำให้อ้วนมีการสะสมในร่างกายอันนั้นเนี่ยแบมจะงดนะคะก็คือกินได้แต่ไม่กินเยอะเนาะแล้วก็ไม่กินเกินแคลอรี่ก็เหมือนแบบเราลดน้ำหนักปกติควบคุมอาหารปกติแต่เราเอาตัวนี้มาช่วยเฉยๆอะทุกคนซึ่งแบมคิดว่าอันนี้มันโอเคนะคะแล้วก็ดีเนาะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคลิปนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคกับแบมไปเนาะไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลองเนี่ยก็ไปลองดูแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่ามีผลลัพธ์ยังไงนะคะแล้วแบมเนี่ยจะทดลองทำ1เดือนด้วยนะเพราะว่าแบมไปซื้อเพิ่มมาแล้วนะคะอันนี้ขวดใหญ่นะคะในเซเว่นขายอยู่ที่105 บาทนะคะขวดนี้นะคะ120 มิลลิลิตรนะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะตัวนี้อยู่ที่100มิลลิลิตรนะคะก็คือเอาอันนั้นมาเติมแล้วก็เอานี้ใส่นะคะก็จะได้ขวดแบบนี้พอดีแบมก็จะกดนะคะใส่ช้อนชากินอะไรอย่างนี้เนาะโอเคสำหรับใครที่อยากทดลองก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าดีหรือไม่ดีนะคะแล้วครบ1เดือนเนี่ยแบมจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูอีกนะว่าแบบน้ำหนักแบมลดไปเท่าไหร่แล้วนะคะแล้วแบมก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยว่า วันที่แบมไปเต้น cover นะคะตอนนั้นเนี่ยหุ่นแบมจะเป็นยังไงนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย